และที่นี่คือโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาการ สำหรับนักเรียนที่กำลังหาที่เรียนใหม่นะครับ สามารถมาสมัครได้ที่นี่เลยนะครับ วันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2565 มาสมัครได้เลยจ้า
ทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะมีเคล็ดลับอะไรช่วยแนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ มาเริ่มที่อาจารย์สุกรี
ครับคง พอคำถามนี้ก็เลยต้องโอ้โหคงไม่น่าจะเป็นเคล็ดลับของตัวเองเนาะมันนานมากเลย โทรศัพท์ยังไม่มีใช้เลยสมัยนั้นอ่ะอย่าเรียกว่าอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์เลยมาเรียนสจมันยังไม่มีอะไรเลยกระดานดำอย่างเดียวสมุดปากกานี่ไอ้เคล็ดลับ อยากจะแนะนำนะเนื่องจากว่ามีลูกที่อยู่ในวัย